เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า The Crew 2 ครับคุณผู้ชมครับเย้ ซึ่งวันนี้เราจะมาแข่งสนาม TC กันนะครับเนี่ยผมซื้อรถมาใหม่ด้วย โคตรสวยเลยเป็นรถของ KTM นะครับสีส้มลายขาว สีขาวลายส้มครับคุณผู้ชม นี่ใครมาเนี่ย โอ้ <laughs> โอเค
สวัสดีครับคุณไม้
สวัสดีครับคุณยูเราจะมาแข่งสนามไหนครับเนี่ยฮะ
สนามข้างหน้าเลยครับคุณไม้
ตอน
เราไม่ได้เล่นกันนานมากเลยนะครับคุณไม้
อ๋อใช่ครับผมมีงานค้างกันเนาะ
ไปครับคุณไม้ลุยเลยครับ
ไปครับผมไป let's go ไป ผมคุณเข้าคุณเฉย ยกล้อ ยกล้อกันยังไงอะ ยกล้อล้มตลอดเลยนะ
A race like this is a throwback.
อุ้ย
Busy looking to the future that we forget the past.
Minecraft เหรอเนี่ย นี่มันเลโก้นี่
นี่ครับคุณไม้ให้ได้เข้ากับ
Balance is key, and part of doing that
ธีมฮาโลวีน ครับคุณไม้ นี่ใกล้จะฮาโลวีน
อ๋อ
is going old school
แล้วครับ
อ๋อฮาโลวีนระวังโดนผีหลอก
sometimes.
โอเค flashback อุ้ย มืดตื้อตื่นเลยครับคุณผู้ชม มอไซค์สองคัน ไปครับคุณผู้ชม ไป รถกระบะแต่งซิ่งก็มา โอ้โหชน ให้ตายเหอะ อันนี้ธีมฮาโลวีนที่แบบมีฟักทองเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมนี่
โอ้ยผมลื่นผมแม่โค้ง
ตายแล้วผมก็แหกเมื่อกี้เหมือนกันอ่ะไอ้เฮ้ย โอเค อันนี้เขามารถยนต์หมดเลยครับผมมารถมอเตอร์ไซค์เฉยเลยอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ชน บุรีอะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะฟักทอง <laughs> โอเคตอนนี้ ผมจะเข้าถึงแล้ว แสงได้แล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหตีมันดูมืดๆนะส้มๆใครข้างหลังว้าว โอเค รถไฟมาด้วย มาหมดทีนี้ ใครสะกิดอ่ะ
ขอโทษครับคุณไม้
โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรครับผมผมจะสะกิดคุณต่อ ที่ตายถือพระเจ้าโอ้ข้างหลังตามมาครับคุณผู้ชม เอ้ยผมต้องเข้าที่หนึ่งให้ได้ไม่ก็ที่สองก็ได้ก็โอเค เอ้าที่หนึ่งแล้วน่ะ ที่หนึ่งเฉยเลย
ใช่ครับเมื่อกี้ผมยกล้อแล้วผมลุกแล้วผมคว่ำครับคุณไม้
เดี๋ยวเราแล้วความ อาจจะไปเฮโอ้โหโค้งงี้ เร็วเยอะซะด้วยใครที่สองเอ้ยเอ้ย มา ตีโค้งโคตรใจ อะชุบชุบโอ้นั่นแน่ มา มา มีไก่ขันด้วยนะ อีกาไม่ใช่หรอเมื่อกี้ อีกา อีกา
ไก่มาไงครับคุณไม้
ไม่รู้เหมือนกันผิดธีม โอเคตอนนี้ 92% แล้วครับจะเข้าแล้วครับพิชชัยข้างหน้า ไปอุ้ย โอเคทิ้งห่างได้อยู่ ตอนนี้ครับจะเข้าแล้ว โอเคเรียบร้อยคุณอยู่เข้าอุ้ยใครสปอนรถข้างๆ <laughs> ตกใจหมดเลย โอเคติดท็อป3ครับได้อยู่อันนี้ โอเคเสร็จแล้วครับค่าแข่งขันครั้งนี้ได้มา 16,000 เราจะมาสนามนี้กันใช่ไหม นี่
ใช่แล้วครับคุณไม้
ใกล้ๆ โอเคของชิคาโก้น่าสนใจนะเนี่ย ไปแบบช้าๆ <laughs> โอเคครับมา เริ่ม ทำไมเลขริโก้มาสูงจัง ชิคาโก้ โอ้โห แข่งผิดประเภทปะเนี่ย <laughs> ตายแล้วครับ
ระวังนะครับคุณไม้
มอไซค์กับรถยนต์จะ
Here we are today in the Windy City on the southwest bank of Lake Michigan on an absolutely gorgeous race day afternoon.
ได้หรือเปล่า มาเริ่ม เฮ้ย ชิวๆว่ะคุณยู
Many thanks to the mayor of Chicago for agreeing to host us today.
ชิวๆว่ะคุณยู
And best of luck to our drivers as
น่าจะชิว นะครับเนี่ย
ใช
they kick off this last race of the USST season.
่ โอ้โห หรือไม่ชิวนะข้างหลังตามมาติดๆนะตอนนี้ อุ้ยได้ไงเฮ้ย ขอโทษครับ
เฮ้ยคุณไม้แซงผมได้ไงครับเนี่ย
เมื่อกี้เข้าหลอกเอ้าคุณยูแชมผมเนี่ยครับเนี่ย เออ เอาแล้วไง มาแล้วครับทีนี้ ผมชอบแบบนี้มากผมชอบแบบนี้มากการแบบท้าทายแบบ คุณเจฟ ต่อไปดีนาดานาตามหลังผมมาอยู่ ซึ่งจี้ตูดมา น่ากลัวมากแต่ละคัน C8 ทั้งนั้น C8 นั่นไงว่าแล้วแซงไปเรียบร้อย โอ้โห
อุ้ยผมโดนแซง
เอาแล้วไง มันตึงครับคุณผู้ชม ผมต้องแซงคุณให้ได้ โอ้ เคาะกระบาลไปทีนึง โอ้เบรกดีจังแต่ละคัน แซงได้เปล่ามา ได้แล้ว โอ้โห น่ากลัวมาก ไปครับคุณยู ไปไกลๆเลย <laughs> เออเรียบร้อยแซงได้ เราจะเก่งระยะไกลนะครับ แต่ระยะใกล้นั้นเราแพ้เขาเรียบ <laughs> อะไรนะฉัน มันตามมาแล้วอู้น่ากลัวจัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยจี้ตูดโดนจี้ตูด โอ้โห สนามทีซีน่ากลัวทุกคัน
จริงครับ
ใช่ครับผม ตามจี้ตูดมาอย่ามาปล้นจี้ โอ้โหจี้อย่างจี้เลย เจ็บตูดตอนนี้ <laughs> เออ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้วตอนเนี้ยอย่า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 แซงอย่าแซงอย่าแซงมอไซค์นะเว้ย เฮ้ย
คุณไม้ดูหน่วยอะไรครับเนี่ย
นัวจริงครับคุณผู้ชม อะ นัวจริงนัวจริง มันมากมาก เออ โอเคไม่มีใครตามมาแล้วครับ ทิ้งห่างแล้ว ตอนนี้ผมน่าจะรอดแล้วครับ รอดแล้วแหละ มั้งเออได้อยู่ อุ้ยมันมาแล้วมาใกล้ด้วย น่ากลัวมาก โอ้โหตามมา เหยียบกันเลยยังวะตีนไฟเหรอนะ
ผมไม่ใช่นะครับคุณไม้
โอเคครับคุณเดี๋ยวผมตามไป
Looks like we're coming in pretty fast towards a hairpin turn just up ahead.
ผม เข้าเส้นชัยแล้ว ครับคุณไม้ตามมาเลยครับ
จ้า มาแล้วจ้า ว้าว อย่ามานะเว้ย <laughs> น่ากลัว เรียบร้อยเส้นชัยเออ
And that brings us to the end of this last race of the U.S.
โอ้
Speed Tour. What an amazing series of races this has been for our drivers
โอ้โหแต่ละคัน มีแต่ตัว จริงๆทั้งนั้นอะ
and for everyone watching at home. We'll be back in a few minutes with something very special, so keep your eye on.
เออ ใช่ <laughs> สไลด์
ฮะ
กูชอบมอเตอร์คอร์ตรงนี้แหละด้วยความที่มันดีอย่างเงี้ยแล้วมันก็ค่อยอย่างเงี้ย <laughs> ดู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  นี่นี่นี่ นี่เป็นไงเขาเท่ จะไปยังเนี่ย โอเคเราจะมาเปลี่ยนโหมดบ้างเราจะมาสนามของ MX บ้างเนาะคุณยูโรเป็นแนวของออฟโรดใช่ไหมที่จำไม่ผิด
ใช่ครับ ใช่ครับคุณไม้เป็นมอเตอร์คอร์สครับ
โอ้ ใช่มอเตอร์เออเออมอเตอร์เออมอเตอร์เออมอเตอร์เออ
ผมรอคุณไม้อยู่นะครับ
โอเค ได้เข้าสนามแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ชอบท่ามัน มา เริ่ม
Listen up. I got a race you need to be a part of.
วิ cutscene ฟังฉันนะ
You want eyeballs on you? This
อืมมี cutscene ซะ ด้วย
is the one.
ใช่
This event is so unique, it turned into a major happening.
อ่านไม่ออกอะ
All the top riders will be.
<laughs> แปลไม่ได้อะ
Just one you gotta watch out for, though. Tucker
โอ้แต่มันเท่มากเลยนะ
Morgan. He don't say much, his driving speaks for him. So, you get on the ground.
<laughs> เราสองคนใส่ hood กับไอ้นี่เสื้อสกอตเขาใส่เสื้อแข่งกันมา
ชุดเราแปดสุดแล้วคุณไม้
ใช่ครับคุณยู แปลกกว่านี้ไม่มีแล้ว มาครับ
ไปครับพร้อมลุยครับพร้อมลุย
ใจครับผม go โอ้โห เขามาแรงเรามาอะไร
No doubt you can win this.
เอ๊ะ โอ้โหลื่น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  ลื่นจัด โอ้โห
อุ้ยผมชน
ลื่นจริง เอ้ยทีนี้การหัวโค้งครับ ฮะ เอ๊ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้โหขับยากชะมัด
จริงครับ
อึบ จริงครับผม จริงครับผม เอ๊ะ มุดกันมาให้โล อาลีกาปูส เออ ติดโคก ติดคือ
อ้าวคุณไม้อยู่ไหนครับเนี่ย
เออเอา ใครหัวคว่ำเมื่อกี้
คุณไม้ครับผม
<laughs> โอ้โห โอ้แซงกันไม่ได้หรอกเพราะว่าผมบังอยู่ฮ่าฮ่าเออขอโทษครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย
อะไรครับเนี่ยคุณไม้
มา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  ไม่ข้ามไม่เคิมแล้วครับอ้อมไปนี่เลย เออ โอ้โหกลัว รถคว่ำ เอ้ย เอ้ย โอ้โหขับ ยากมากครับ กับรถแบบนี้
ผมไม่ชินกับมอเตอร์คอร์สเลยเนี่ยผมขับไม่เป็น
ไม่ชินเหมือนกัน ใช่ไม่ชินเหมือนกันโอ้โห ตายแล้ว เราจะมา แก้มือสนามนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ชินกับการขับแบบนี้เลยโอ้โห ใช่ไหมคุณยู
Listen up.
ใช่ครับผมขับไม่
I got a race you need to be a
เป็น
<laughs> ใช่
part of. You want eyeballs on you?
โอ้โห คาสีอะไรไม่ดูแล้วงอน
This event is so unique.
<laughs> ข้ามเหมือนกันด้วย
<laughs>
มา ผมจะตั้งใจได้ครับ ไป เอาให้ชินเอาให้ชิน Let's go โอ้โหน้ำความน้ำความ เอาโอ้ยบอกจะแก้มือเมื่อกี้โดนต้นไม้ไปแล้วไป โอ้โหโหอะไรวะ
ครับผมลื่น
อะไรวะเนี่ย แล้วตกลงมาตายอีก แก้มือแบบใดอืดอืดอืด ขึ้นไป ลงมาข้างทางเฉยเลย โอ้ ไป ผมมอไซค์อีแต๊ก มอไซค์อีแต๊ก โอ้โห
ผมเข้าที่สองครับคุณไม้
โอ้โห คิวผมได้เท่าไหร่คุณดูผม ดูผมสิ
คุณจะเข้าตอนไหนครับคุณไม้
ชาติหน้าครับ เดี๋ยวจะถึงแล้วคุณ จะอุ๊ยจะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโห คนสุดท้ายแย่ เอา
มีคัสซีนอีกแล้วครับคุณไม้
คาสิ โอ้โหมอเตอร์ไซค์เบิ้ลข้าวเยอะจัด ผมดูอ้วนมากเลยมีกอดด้วยเดี๋ยวจะทำอะไรอ่ะ
Wade, over here. Can we get a shot of you with the winner, Wade?
คนที่ชนะ คือเราอยู่ที่8ไม่ใช่เหรอเรา
ผมเข้าที่สองครับคุณไม้
อุ้ยเจ๋งขอบคุณครับคุณยู ก็เป็นไงบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ยถ้าชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคน ไว้เจอคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายครับ
เย้